ครับ สวัสดีครับ ผมนายวรากรหงโต คุณครูโรงเรียนบางลี่วิทยาอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ผมเป็นครูสอนศิลปะศึกษา จริงๆผมก็เป็นคนพื้นเพ ของคนอำเภอสองพี่น้องนี่แหละนะฮะ สมัยก่อนนะฮะ การการศึกษาเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะ การไป ไป โรงเรียนเนี่ยต้องเดินทางด้วยเรือออกโรงเรียนไม่มีระดับการศึกษาระดับม.ปลายนะ ผมก็ต้องไปเรียน ที่ โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย จริงๆแล้วผมไม่อยากไปเรียนที่โรงเรียนกนสูตรนะฮะ เหตุผมก็เพราะว่า ผมไม่ได้อยากที่จะเรียนสายวิทย์นะ สายวิทย์คณิตเมื่อก่อนไม่มีใครอยากอยากเรียนนะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากมากที่สุดก็คือ ผมไปสมัครที่โรงเรียนช่างศิลป์ที่ปิ่นเกล้าแล้วนะ จะไปกับเพื่อนนะ ก็จริงๆแล้วแรงบันดาลใจของผมเนี่ย ก็คืออาจารย์ประเทืองเอมเจริญ แล้วก็อาจารย์ถวิลดัชนีนะ แต่ผมไม่ได้คิดแค่นั้นหรอกนะ ความเป็นเด็กนะฮะ ผมอยากเอ่อ เป็นฮิปปี้อ่ะพูดกันง่ายๆนะ อยากเป็นเด็กไว้ผมยาวนะ เพื่อนก็ชวนไปเรียนเพาะช่างนะ ที่ไปแข่งขันวาดรูปมาตั้งสมัยเด็กๆนะฮะ นะ แล้วก็ถือกระดานรองเขียนนะฮะ แล้วขึ้นรถเมล์ เพราะมันเท่มาก สมัยผมเด็กๆ ใฝ่ฝันจริงๆ ก็คือต้องเป็นเด็กช่างศิลป์และต่อด้วยมหาลัยศิลปากร คณะจิตรกรรม แต่ว่าทุกอย่างมันเฟลหมดเลยนะฮะ คุณพ่อต้องการให้ สืบทอดก็คือเป็นข้าราชการ นะ ก็ให้ผมไปเรียน สายวิทย์คณิตที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย นะ ตอนนี้พอ จบการศึกษาในระดับมัธยมปลาย ผมก็เสี่ยงอีก ไป สอบที่มหาลัยศิลปากร ไปสอบในคณะจิตรกรรม แล้วก็คณะ มัณฑนศิลป์ทั้งสองอย่างนะฮะ คณะจิตรกรรมก็รับแค่สิบห้าคน นะฮะ ก็ ไม่มีความรู้เรื่องศิลปะเลยนะ เรียนจากเคมีชีวะไปนะฮะ ไปสอบเนี่ยเขาก็ให้วาดรูปอ่า Figure ก็คือเอาคนมายืนเลยนะฮะ นุ่งกางเกงในตัวเดียวถือไห นะนั่งวาดเต็มไปหมดนะฮะใครได้ที่ดีก็ได้เปรียบนะฮะเราเป็นเด็กบ้านนอกไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ก็ก็เฟลกลับมาอีกรอบแล้ว ตอนนี้จะทำอะไรล่ะ อ่า พ่อก็บอกว่า ถ้าไปเรียน วิทยาลัยครู ผมก็มีแรงบันดาลใจอยู่แล้วว่า อ่าถ้าเราไม่ได้เรียน ศิลปะโดยตรง ทำไมไม่เรียนวิทยาลัยครูเป็นครูศิลปะล่ะตอนนั้น ก็ต้องไปเรียนที่ป่าเลยก็คือที่วิทยาลัยครู กาญจนบุรีจบออกมาสามารถเป็นครูได้แล้วตอนนั้นเรียนสองปีช่วงนั้นน่ะผมมาฝึกประสบการณ์ก็เลือกมาที่ที่บางลี่ ซึ่งมันเป็นปีแรกนะที่ วิทยาลัยครูสามารถให้เด็กกลับไปฝึกสอนที่บ้านตัวเองได้ไม่ว่าจะจังหวัดไหนที่ในประเทศไทย ถ้ามีคนรับรอง ใน รัศมีไม่เกิน สามกิโลเมตรผมเลือกโรงเรียนบางลี่นะฮะ อาจารย์เขาก็ไม่ให้นะฮะเพราะว่าโรงเรียนบางลี่เกินจาก รัศมีที่บ้านผม มันสามกิโลเมตรไม่ได้ผมต้องฝึกสอนที่ โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา นะแต่ว่า ความผูกพันที่โรงเรียนบางลี่เพราะว่าพี่ชายผมก็คือ เอ่อรองวุฒิชัยนายกสมาคมศิษย์เก่าปัจจุบันนี่แหละเป็นครูพละอยู่ที่นี่ไปปรึกษาอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นให้วรากร ไปเอาจดหมายจากพ่อมายืนยันว่า จะให้ลูกสอนที่บางลี่ แล้วผมจะให้เป็นกรณีพิเศษ ผมก็เอานำจดจดหมายไปนะแล้วก็ผมก็ได้มาฝึกสอนที่โรงเรียนบางลี่ ตอนนั้นก็ ยังมี นักเรียนอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ผมสอนแล้วปัจจุบันก็ได้เป็นนางสาวไทยนะฮะก็คือ คุณกบประภัสรา นะก็ยังเรียนอยู่เลยนะฮะผมก็เคยฝึกสอนเขาวาดรูปนี่แหละจบจาก ฝึกฝึกสอนแล้วก็ได้ทุนนะไปเรียนโควต้าพิเศษที่ วิทยาลัยครูนครปฐมซึ่ง เปิดระดับปริญญาตรี มีการสอบบรรจุ นะคุณพ่อก็บอกว่ามาลองสอบบรรจุกันดูไหมนะฮะ ผมก็ไม่อยากสอบบรรจุนะเพราะว่าเราก็อยากจะเรียนให้จบปริญญาได้รับปริญญาแล้วมาเป็นครูเนี่ยจบปริญญามัน มันดูเท่กว่าในระดับปวสสูงผมก็ ไปสอบปรากฏว่าผมก็ประเมินตัวเองนะว่าเราทำข้อสอบได้ประมาณเอาพูดง่ายๆว่าร้อยละเก้าสิบเก้าดีกว่า คนที่ไปดูเขามายินดีแล้วนะว่าวรากรสอบได้ที่หนึ่งนะตอนนั้นก็มีคนสอบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบคนนะฮะพอผมอสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องตลกนะให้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 ฟังนะฮะ พอผมไปเลือกเรียน ปรากฏว่าโรงเรียนอู่ทอง ซึ่งเป็นโรงเรียนใหญ่นะมีเด็กสองสองพันกว่าคนสมัยนั้นนะบางลี่ก็มีสักพันคนนะนะ ปรากฏว่า มีคนขีดเลือกเรียนแล้ว ทั้งที่ผมได้ที่หนึ่งผมก็เลยบอกถามเจ้าหน้าที่ว่า อ้าวทำไมโรงเรียนอู่ทองมีคนเลือกแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวเพราะคุณเป็นคนสองพี่น้องก็ต้องเลือกบางลี่อยู่แล้วผมบอกไม่ใช่ผมได้ที่หนึ่งผมต้องเลือกก่อนผมไม่เอาก็ไปเลือกของผมอะไรเงี้ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเพื่อนๆไปนะแต่ว่ายังไงใจของผมก็คือบางลี่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการมานิตรัตนปัญญา ท่านเปิด รับเอกศิลปะเพื่อหาให้ผมได้มาเป็นครูที่บางลี่เพราะท่าน ตั้งใจมากให้ผมกลับมานะฮะแล้ว ท่านรับปากผมด้วยนะฮะว่า ถ้ามาเรียน จะให้แบ่งเวลา ไปเรียนปริญญาตรีต่อ เมื่อก่อนเราไปเรียนปริญญาตรีไม่ได้นะฮะต้องมีอายุราชการอย่างน้อยสองปีถึงจะไปเรียนได้ แต่ผมเนี่ย ไปเรียนปริญญาตรีเช่นเช้าสอน บ่ายก็ไปเรียน บางวันสอนบ่ายเช้าไปเรียน รอจนสองปี แล้วก็ได้ จบและปรับวุฒินะฮะก็ถือว่าไม่ช้านะฮะก็ก็เร็วนะฮะก็มาเป็นที่มาของการได้มาบรรจุที่โรงเรียนบางลี่วิทยานะฮะ ผมจบด็อกเตอร์คนแรกนะฮะ เอ่อที่โรงเรียนเนี่ยเขา เอ่อจัด ที่หน้าเสาธงเลยนะฮะก็ให้ ช่อดอกไม้ตอนนั้นไม่มีผู้อำนวยการนะว่างอยู่ รองธวัฒน์ก็รักษาการนะฮะ เราก็จัดให้ให้รู้เลยว่า ตอนแรกจะให้ผมใส่ เสื้อคุยด้วยอะไรด้วยนะฮะ ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่นั่นนะแล้วผมเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเรียกตัวเองเลยว่าด็อกเตอร์ นะฮะ แล้วผมแต่ว่าคนเรียกผมด็อกเตอร์แม้ทั้งเด็กเรียกแต่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จนผมเองเนี่ย ก็ยังงงนะว่าทั้งที่ตัวเองไม่เคยเรียกตัวเองเลยว่าด็อกเตอร์นะฮะอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากแล้วก็ เอ่อมันก็เป็นด็อกเตอร์ที่แรกๆนะของจังหวัดสุพรรณนะเพราะสมัยก่อนเอ่อจะมีก็พวก ผู้บริหารนะฮะเอกบริหารแต่ว่าเฉพาะทางเนี่ยจะน้อยน้อยมากเลยก็เป็นภาพความภาคภูมิใจที่ก็ที่สุดนะฮะที่เราเรียนสูงสุดแล้วแล้วก็ทำได้สำเร็จเป็นคนแรกของตระกูลด้วยนะฮะ ครับก็ จริงๆนะการเป็นครูมาถึง สี่สิบ ปีเนี่ยคงมีเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องที่ท้าทายแล้วก็ผลงานเนี่ยก็คงค่อนข้างเยอะนะถ้า สี่สิบ ปีไม่มีเลยเนี่ยก็ไม่น่าเป็นครูแล้วนะครับ <laughs> ผมเองเนี่ยเริ่มมาเป็นครูเนี่ย พอเริ่มมีการแข่งศิลปะเมื่อก่อนยังไม่มีเขาเรียกว่าศิลปะหัตถกรรมยังไม่มีนะฮะศิลปะที่มีแข่งขันเนี่ยจะแข่งใน สัปดาห์วิทยาศาสตร์วาดภาพในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะก็จะมีระดับจังหวัดระดับเขตแล้วก็ระดับประเทศนะฮะ ปีแรกเราก็ได้ไประดับประเทศปีนั้นเราได้รับรางวัล สร้างสรรค์นะ ก็คือพูดง่ายๆคืออันดับสี่อ่ะพอมาปีต่อมาผมต้องบอกว่าไม่ได้ละ เราต้องติดหนึ่งในสามไม่ได้ นะปีต่อมาเนี่ยเราก็ได้ที่ หนึ่งจังหวัดที่ผมบอกไว้อะได้ทุกปี เราไปที่หนึ่งเขตอีกแล้ว เราไปแข่งระดับประเทศระดับประเทศเนี่ยจะไปแข่งเขาจะเอาเด็กไปนู่นเลยนะเข้าค่ายเลยไปที่ ท้องฟ้าจำลองนะ วันที่ตัดสินผมเนี่ย คนที่มาตัดสินเนี่ยพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมตกใจเลยนะครับเพราะคนที่มาตัดสินก็คืออาจารย์ปรีชาเถาทองซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติเลยนะฮะ ก็มาตัดสินแล้วเอานักศึกษามาสองคน วิธีการตัดสินของอาจารย์ก็คือ หยิบออกหยิบออกเฮ้ยหยิบทิ้งหยิบทิ้งหยิบทิ้ง อยู่สามอันแล้วก็หยิบมายิงอันเอ้ย อันเนี้ยที่หนึ่งของประเทศ เราเห็นปุ๊บเฮ้ยนี่มันโรงเรียนเรานี่ว่ะโอ้โหตอนนั้นดีใจแบบที่สุดเลยแล้วก็น้องๆที่ อยู่ เรียนแต่ว่าอยู่จังหวัดอื่นเนี่ยก็มาดีใจด้วยว่าเเราได้ที่หนึ่งประเทศนะรางวัลยอดเยี่ยมนะที่หนึ่งประเทศเลยนะก็เป็นเป็นรางวัลแรกเลยระดับประเทศนะฮะที่ที่ผมทำนะในเรื่องของศิลปะต่อมา ที่บอกนะฮะ ผมเริ่ม เปลี่ยนสายงานจากครู ศิลปะมาเป็นครูคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็เริ่มมีการแข่งขันในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมละ นะเป็นคนที่ ชอบอยู่เบื้องหลังนะฮะมาตลอดนะฮะ ก็ความภาคภูมิใจก็คือ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้ ให้ที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ การทำสิ่งก่อสร้างนะไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนบางลี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องต่างๆหรือว่าอนุสาวรีย์ เสาธงฐานเสาธงอะไรต่างๆเนี่ยผมเป็นคนออกแบบเท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหอประชุม อาคารห้านะฮะซึ่งเป็นหอประชุมแรกเลยจากนั้นมาผมก็มาทำ ห้องสมุด นะกับอาจารย์ที่มานะฮะพอต่อมาผมเปลี่ยนท่านผู้บริหารที่ผมบอกอะ พอผมส่งห้องสมุดระดับประเทศเนี่ย ท่านไม่เห็นด้วย แต่ผมไม่ยอมผมว่าอาจารย์จันทิมาก็ตกลง เรา ส่งทำเรื่องส่งเขตไปเลยวันสุดท้ายเลยส่งไป นะฮะตอนนี้ถึงเวลามาประเมิน เขตมาประเมิน เห็นเอกสารบางลี่โอ้โหเป็นร้อยร้อยแฟ้มอะฮะ แล้วเนียบมากนะฮะ จน สถานีเทศบอกว่า บางลี่สุดยอดนะฮะเราก็ได้เป็น ห้องสมุดดีเด่นระดับประเทศ เอ่อเริ่มจาก การที่เราไปประชุมอบรมต่างๆนะโรงเรียนประจำจังหวัดนะ เขามี ห้องประชุมใหญ่ติดแอร์ แล้วทำไมโรงเรียนบางลี่ มีโอกาสจะทำแบบเขาว่างไงก็เป็นความใฝ่ฝันมากเลยบังเอิญว่าโรงเรียนบางลี่เกิด วาตภัย นะฮะ ขึ้นมาหลังคาห้อง ตึกหรืออะไรเนี่ยหลายหลายหลังคาเลยนะฮะหลายอาคารเลยมันเปิดหมดเลยนะฮะแล้วก็ เอ่อ เอ่อทางทางกระทรวงนะฮะ ก็ให้งบมามาซ่อมแซมนะฮะไม่มีแบบไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีงบมาให้ประมาณ ประมาณสักล้านกว่าบาทนะล้านกว่าบาท จะทำยังไงมันไม่พอแน่นอนนะฮะจะทำยังไงให้หอประชุมนี้มันเป็นที่เราจริงๆผมออกแบบไว้ก่อนแล้วนะเพราะว่าผอ.พอติ๋วหรือผอ.ที่พรพี่พี่สาวผมนี่แหละ ให้เตรียมไว้แล้วให้ผมเตรียมไปแล้วผมก็ออกแบบ ไว้คร่าวๆแล้วนะ ฝ้าเนี่ย เขาคิด มาตารางวา ตารางเมตรละ หกร้อยนะจริงๆแล้ว ราคาเนี้ยแพงนะจริงๆแล้วเม็ดประมาณสัก สามถึงห้าสักสี่ร้อยเนี่ยพอละอยู่สบายๆนะฮะแล้วทำยังไงเราถึงจะคุ้ม ผมก็เลยต้องออกแบบให้มันซับซ้อน นะ ให้มันมีซับซ้อนมีหลายชั้นหลายหลืบให้มากที่สุด นะ ให้คุ้มกับราคานะฮะก็เลยออกแบบอย่างที่เห็นนะฮะนะผมก็ทำ เป็นลักษณะคล้ายๆลูกลูกบวบอะไรเงี้ยฮะ ทำเป็น ผนังที่สะท้อนเสียง นะฮะทำให้เสียงมันไม่ก้องนะฮะก็ออกมาเป็นรูปแบบที่เห็นข้างบนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใช้บุบุนวมนั่นเองนะฮะ สุดท้าย นะฮะ ผอ.ทิติพรนะฮะ ไม่ยอมนะฮะทำเสร็จไปแล้ว สั่งปูพื้นอีกนะสั่งปูพื้นทั้งที่เราทำขอบไม้ไปแล้วนะฮะก็เลยมันเลยลอยขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็กระจกนะฮะทำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องทับกระจกไปอีกนะฮะแค่นั้นไม่พออีกนะฮะ เอ่อพอทำม่านอีกนะฮะเปลี่ยนแปลงให้มันแบบเป็นทันสมัยนะฮะขึ้นมาแล้วก็ระบบไฟเนี่ยเป็นใน แอล อี ดี เนี่ย ผมต้องนำช่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะฮะบนฝ้านะฮะขึ้นขึ้นข้างบนข้างบนตรงนั้นนะ เป็นเหตุให้ผมหล่นจาก อ่าชั้นสองลงมานะฮะจนกระแทกข้างหลังนะฮะแล้วก็ไหล่หลุดนะฮะต่อมานะการที่ผมกระแทกเนี่ยอาการผมเริ่มเดินเดินมาแล้วขามันทรุดนะฮะไม่มีแรงอยู่ดื้อๆนะฮะลงมาเนี่ย อาการเริ่มแปลกแล้วนะแล้วต่อมาอีกไม่กี่เดือนนะฮะเส้นเลือดในสมองผมก็แตกประมาณอีกไม่กี่เดือน เส้นเลือดในสมองผมแตกอีกรอบหนึ่ง แตกรอบนี้หนักมากนะฮะ คือ เรียกว่าจำอะไรไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลย แต่เดินไม่ได้ด้วยนะฮะ ผลที่สุดคุณหมอ นะอำนาจนะซึ่งเป็นศิษย์เก่าบางลี่ก็ ให้ผมขึ้นไปห้องพิเศษนะฮะแต่ว่าพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าตึกนี้เฉพาะ คนไข้ที่มีอาการดีขึ้นแล้ว นะก็จะไม่รับผม ให้ผมบอกว่า คุณชื่ออะไร ชื่ออะไร รู้นะ ว่าชื่อวรากรหงโต แต่พูดไม่ได้ จะจะพูดยังไง ไม่สามารถสื่อสารไปได้เลย เขาก็ถามคนด้านข้างก็คืออาจารย์จันทิมาเนี่ยใคร ผมก็ตอบไม่ได้ทีนี้ จากนั้นมาเนี่ยผมก็เริ่มเดินได้อะไรได้นะดีขึ้นละ และอยู่ดีๆผมเริ่มเจ็บหลัง เริ่มเดินไม่ได้ ปัสสาวะไม่ได้ นะถ่ายไม่ได้ อาการแบบนี้เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ เข้ามาในตัวผมซึ่งคุณหมอก็ ไม่มั่นใจหมอปัสสาวะก็ไม่มั่นใจหมอไม่มั่นใจเลยนะจนหมอ ก็ผ่าตัดผมที่หลัง นะใส่เหล็ก ก็ไม่หาย ไม่หายผลที่สุดผมต้องไปที่ โรงพยาบาลศิริราชนะ ผ่านการเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะผมกลัวมากเลยอุโมงค์เล็กๆนะนอนหายใจไม่ออกนะประมาณสองชั่วโมงนะนานมากปกติเขาสี่สิบห้านาทีแต่ผมต้องใช้ สองชั่วโมงปรากฏว่าหมอ ประมาณยี่สิบท่าน ของศิริราชนะรวมมาตอนนั้นเป็นโควิดนะต้องใช้เขาเรียกว่า conference นะประชุม conference กันอยู่ตกลงว่าผมเป็นเนื้องอกในไขสันหลัง ตกลงผ่านะหมอศัลยกรรมก็รับหน้าที่ไปผ่า ปรากฏว่าผ่าไปแล้ว ไม่ใช่ ตอนนั้นผมคิดอยู่สองอย่างก็คือ ตายกับไม่ตายคือเนื้องอกก็คือ เมื่อเนื้อร้ายหรือเนื้อดีก็คือจะเป็นมะเร็งหรือไม่นะฮะ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วผ่ามาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่เนื้องอก มันเป็นเนื้อจริงๆแต่มันบวมขึ้นมานะบวมจนเส้นประสาทมันหายใจไม่ออก เป็นมันไม่ไม่สามารถรับคำสั่งจากสมองลง ข้างล่างได้เลย ปลายเท้าผมไม่สามารถกระดิกได้อะไรได้เลยนะฮะ ผ่าตัดเสร็จปุ๊บ ผมกระดิกตัวไม่ได้เลยตอนนั้นปวดมากนะฮะ ให้ทั้งมอร์ฟีนให้อะไรก็ไม่ได้เลยนะคิดว่าไม่ไหวแล้วนะตอนนั้นก็ ตัดสินใจก็จะลาออกนะ แต่ว่า เพราะด้วยความที่ ความเก่งของคุณหมอนะฮะพยายามดึงให้ผมพยายามขยับตัวได้นะแล้วให้ไม่เป็นคนติดเตียงนะฮะเราก็สามารถ ปัสสาวะเองได้เนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะฮะ แล้ว ให้ผม สอนนักเรียน ถึงวันนี้วันที่จะเกษียณอายุราชการนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้ความช่วยเหลือผมนะขอบคุณมากเลยครับ ครับ ทุกอย่างนะฮะ ความแตกต่างเนี่ย มันต้องไปต้องต้องต้องมีอยู่แล้วนะมันเป็นโลกมันเป็นพลวัตอยู่แล้วนะขึ้นอยู่ว่าเร็วหรือช้านะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันจะค่อนข้างช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ปัจจุบันเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากนะฮะเร็วเป็นแบบเรียกว่าทวีทวีคูณเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ปัญหาคือ เรื่องของเด็ก มันก็จะแตกต่างกันมากเลยเมื่อก่อนเด็กเนี่ย แค่ดุนิดเดียว เด็กเงียบแล้ว นะเชื่อฟังมากนะเด็กเมื่อก่อนเขาจะเคารพครูเพราะว่าเขาเป็นคนในเจนเจน X นะฮะก็ก็จะเป็นคนที่ยัง มีระเบียบวินัยเยอะนะฮะในเรื่องของความรับผิดชอบ ในเรื่องของ เอ่อความเคารพในเรื่องของ ที่มีต่อเอ่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์หรือว่าพี่น้อง เราเราสังเกตว่า เด็กปัจจุบัน มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วมากนะแล้วโดยเฉพาะ สิทธิมนุษยชนเนี่ยเอากฎหมายเข้ามาเลยปัญหาระหว่างเด็กกับครูเนี่ยจะมีทุกโรงเรียนเลยแล้วทำอย่างไรที่ เรา จะอยู่กับเด็กได้นะวิธีการของผมนะครับก็คือ ผมเนี่ย เป็น ครูหรือว่าเป็นคนในเจนที่เรียกว่า baby boomer คนรุ่นนี้นะจะเป็นคนที่ รักในเรื่องขององค์กรอย่างผมเนี่ย โรงเรียนบางลี่เนี่ยแตะไม่ได้เลยนะใครมา มาดูถูกโรงเรียนบางลี่ปุ๊บเนี่ย ผมต้องสวนกลับทันทีเลย นะแล้วความที่ ที่ผมเป็นครูเนี่ย ทำยังไงจะยกโรงเรียนบางลี่ ไปเทียบกับโรงเรียนอื่นให้ได้นะวิธีของผมก็คือ ผมต้องทำความรู้จักแต่ละยุคว่าเขามีลักษณะเด่นของเขาอย่างไร นะ แล้ว ผม จะต้องทำตัวยังไงถึงจะอยู่เด็กยุคนี้ได้ นะถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็อยู่กับเด็กๆได้นะแล้วก็สามารถให้ คำแนะนำนะเป็นลักษณะว่าไม่ใช่ครูที่ว่า สอนอย่างเดียวแล้วเราไม่ใช่เป็น teacher แล้ว เราเป็น อ่าเป็นลักษณะเหมือนกับอ่าเหมือนกับเพื่อนน่ะนะเป็นให้คำปรึกษากับ นักเรียนทุกคนได้ อยากจะฝากนะฮะ ผมมีคำฝากคำฝากของผมเนี่ย อ่ามีอยู่หลายอย่างเลยนะฮะเอา อันที่หนึ่งก็คือ อ่าในฐานะที่เป็นครูคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมฝากเด็กๆให้จำคำไว้สองคำ ผมจะไปพูดเสมอก็คือคำว่าอัปเกรด กับอัปเดต สองคำนี้อัปเกรด ก็คือเราต้องยกระดับตัวเองตลอดเวลา ต่อไป อัปเดต คำปัจจุบัน ยูเครน กับรัสเซีย รบกันเรารู้แค่รบกัน แต่รู้ไหมว่าผลกระทบมันมาทั้งโลกเลยงั้นคำว่าอัปเกรดและอัปเดต ฝากนักเรียนทุกคน ต้องมีสองคำนี้แล้วนักเรียนจะเป็นคนที่อยู่กับโลก ยุคใหม่หรือโลก ยุคดิจิตอลได้ ต่อไป ที่จะฝากไว้ก็คือ เด็กทุกคนหรือคนไทยทุกคน ให้มีใจเป็นไทย แต่มีความคิดเป็นสากล ใจเป็นไทยคืออะไร คนต่างประเทศทำไม่ได้ แบบใจเป็นไทย การเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ การยกมือไหว้ เห็นไหมครับวอลเลย์บอล แบดมินตัน เวลาที่ กรรมการส่งลูกแบดให้นักกีฬา นักกีฬาไทยทุกคนยกมือไหว้ ทุกครั้งนะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่ ใจเป็นไทย นะฮะเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องจำเอาไว้นะฮะใจเป็นไทย คิดเป็นสากลคิดยังไง ไม่ใช่คิดเป็นไทย ถ้าคิดเป็นไทยตายเลยเพราะคนไทยคิดยังไงคิดเป็นข้าวสารกอกหม้อเฮ้ยวันนี้มีกินแล้วพอกูพอแล้วคนนี้หาใหม่อะไรแบบนี้คิดเป็นสากลคือคิดยังไงคือคิดอย่างมีแบบแผน คน ที่เจริญแล้ว เขาคิด เป็นระบบ คิดล่วงหน้า ว่าถ้าเราจะไป ดวงจันทร์ เขาต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามแต่คนไทย ยังคิดเป็นไทยๆอยู่ เอาแค่เมื่อไหร่จะได้เงินดิจิตอล ได้เงิน เอ่ออะไรอะ เป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย นะเราคิดถึงอันนี้ยังดวงดาวอังคารกันหรือยัง เราต้องไปถึงขนาดนั้นแล้วนะฮะก็ฝากเด็กรุ่นใหม่ๆว่า ให้ คิด เป็น เป็นอะไรครับสากลแต่ใจต้องเป็นอะไร ใจเป็นไทยนะอันนี้ก็ฝาก ทุกคนไว้ครูด้วยนะครับผมฝากให้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็เป้าหมายนี้มัน มันเฟลไปนะตั้งแต่ที่ผมหล่นมานะจริงๆแล้วหลังเกษียณเนี่ยผมอยากใช้ความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ย ทดแทนบุญคุณของประเทศชาติก็คืออยากให้ความรู้กับนักเรียนก็คืออาจจะสอนนักเรียนแบบฟรีๆนะฮะอาจจะทำ ที่โรงเรียนไหนก็ได้นะที่เป็นโรงเรียนที่ ขาดครูหรืออาจจะเป็นที่บ้านเนี่ยเปิดสอนพิเศษอะไรต่างๆนะก็มีความคิดนะฮะแต่ว่าความคิดนี้มันก็ก็จบนะฮะทุกวันนี้เนี่ย แค่มีชีวิตวันต่อวันเนี่ยเช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีแล้วเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนว่าชีวิตเนี่ย มันไม่แน่นอนนะทุกคนอย่าประมาทส่วนชีวิตผมหลังเกษียณก็ เลี้ยงแมวกับปลูกแคคตัสไปนะครับขอบคุณมากครับ
เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป